รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก อาหารอร่อยๆกับคาเฟ่สุดเท่
ผมก็ไม่ทราบจะเริ่มต้นยังไงครับ
ชอบอันไหนรับประทานอันนั้น
ชิมสุดยอดโรตีแบบฉบับไต้หวัน
นี่คือโรตีแบบฉบับไต้หวันนะครับคุณผู้ชมครับ
หลวงสุดเด็ดการทำขนมเส้นกระดูกหมู
ควรจะมีเก้าอี้รอสองชั่วโมง มีคนนั่งทับแบบพี่หนักไหม
เฮ้ย
อย่าแกล้งเขาสิคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณยุทธครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีพี่เอ๋
คุณผู้หญิงครับ สวัสดีครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ นั่งคุยกับเขาสามวันเขาไม่คุยด้วยเลยในหิวแล้ว
ครับ คุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกใบนี้ครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสรรหาของอร่อยๆรับประทาน แล้วก็พบกับเรื่องราวสนุกๆรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้เลยครับ
และรับรองว่าครึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มแน่นอนมีทั้งสูตรอาหารตอนเด็ดช่วงท้ายๆ ช่วงกลางๆพาเที่ยวรอบโลกนะฮะแล้วก็พาทานอาหารโอ้โหหลายที่ทีเดียว รับรองได้ว่าจะเจริญอาหารแน่นอนครับ
ไปกันมะ
ไปกันไปกันไหม
นี่สามวันแล้วนะเธอคุยหายงอนเธอ
ไปกันไหม
ที่บ้านให้อภัยแล้วนะ
อืม
ไม่ไปก็ไม่ไปเราไปดีกว่าเราหิวแล้ว
เอาไม่ชวนเธอไปด้วย
เราจะข้ามเขาเราก็เกรงใจ
ไม่ไม่ชวนเธอไปด้วยเหรอ
ชวนเธอสามวันแล้วไม่เอาเออนั่งเลยจะกลายเป็นหินไปด้วยนะ
อืม
เราไปกิน
สนับสนุนโดย Image Holiday X-Day by Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน อาหารอร่อยๆกับคาเฟ่สุดเท่ที่เชียงใหม่ไม่กินไม่ได้แล้ว เราอยู่กันที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กับทองมาสตูดิโอจากสตูดิโอศิลปินสู่ร้านอาหารที่เต็มไปด้วยความใส่ใจ
ขอบคุณมากเลยครับพี่เอ๋
ขอบคุณครับ
ที่เช่าลีมูซีนมาส่วนตัวมาให้ผม
ว่าแต่ล็อกรถหรือยัง เดี๋ยวผมไปล็อกรถก่อน
มีคนขับอยู่
อ๋อมีคนขับ
ระดับพี่เอ๋เช่าต้องมีคนขับพร้อมโอ้โหนี่ชอบจังเลยนี่
ร่มรื่นมากนะครับ
นี่เหมือนคนที่เดินแบบนะ
เป็นชุดราตรีนะ หน้าตา
อันนี้โพสท่านอน
โพสนอน
เขาทำได้ยังไงไม่รู้ผมชอบเลย
เก่งนะ ธรรมดาฮะ เราก็ต้องเสพงานศิลปะไม่ใช่
เอาเหรอ
<laughs> ศิลปะส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราจะมาหาอะไรอร่อยอร่อยทานกัน
คอแห้งมาก
โอ้โหเหมาะคอนเซปต์ที่นี่เลยมาถึงที่นี่ปุ๊บเราต้องเลี้ยวขวาเข้าไปก่อนคุณผู้ชมครับ เข้าไปรับเครื่องดื่ม ไปดูรายละเอียดเครื่องดื่ม แล้วก็ไปหาที่นั่งสบายๆ
เราต้องเดินท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมันเฉียว
ทำไมครับ
ผมกลัวเสื้อขาดผมไม่กลัวหนังผมขาดหรอก
เข้ามานี่ก็เจอประตูไม้เลื่อนๆ
กลิ่นหอม เข้ามานี่กลิ่นหอมเลย
อืมนะฮะยังมี
สบายมาก
ยังมีกลิ่นดินกลิ่นกาแฟปนลอยกันตลบอบอวนไปหมดเลยครับ
อืม โอ้สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มีคนอยู่นี่ครับสวัสดี โอ้โหยินดีมากเลยครับ
พี่ก็พูดพี่ก็พูดว่าทองมาสตูดิโอยินดีต้อนรับที่นี่คือทองมาสตูดิโอนะครับครับ
อื
โอ้โห
ม
เราแวะไม่ของเครื่องดื่มอะไรอร่อยๆดื่มแก้กระหายก่อนมีไหมครับ
แล้ว แล้วคุณ
วันนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่น้ำส้มครับ
หนึ่ง
เป็นการดื่มกาแฟแบบคนรุ่นใหม่คุณผู้ชมครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
คุณทำยังไงครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตทำให้นะครับ
เย็น ขมกาแฟเปรี้ยวส้ม
และหวานของน้ำอ้อย
หวานน้ำอ้อยแล้วมีหอมหอม
แต่ผมชอบ
แล้วมีน้ำอ้อยด้านบนที่เป็นน้ำตาลอ่ะคุณผู้ชมครับก็
ผมไปชมวิวดีกว่า
ก็แปลกแปลกดีปรึ๊บ
ผมผมชอบ
เอาไปเลยคุณผู้ชมครับเราเข้ามาที่นี่เราก็แวะมาทักทายกับน้องแล้วก็ชงเครื่องดื่มอร่อยๆนะฮะให้น้องรังสรรค์เครื่องดื่มมาแล้วเดี๋ยวลงออกไปดูความสวยงามของสวนนะครับของสตูดิโอกัน ตามคุณรุ้ไปก่อนเดี๋ยวจะหลงนะคุณรุ้เนี่ยผมว่าหลงแน่เลยไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับครับ
นอกจากเสน่ห์ของงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ อาหารทุกจานของที่นี่ก็มีความโดดเด่นและพิถีพิถันไม่แพ้กันครับ
โอ้โห
มาเยอะแยะมากมายมหาศาลครับท่านผู้ชมครับแล้วผมก็ไม่ทราบจะเริ่มต้นยังไงครับพี่เอครับ
การเริ่มต้นไม่มีอะไรยากครับชอบอันไหนรับประทานอันนั้นครับเพราะเพราะว่านี่เป็นอาหารไทยทั้งหมดทั้งสิ้นเลยแล้วก็ค่อยๆทานกันไปมีทั้งแกงมีทั้งย่างมีทั้งยำมีทั้งข้าวแล้วก็ยังมีน้ำสวยๆ
พี่ฟังอยู่
นั่นน้ำสุขภาพนะ ของผมน้ำมิ้น
เปรี้ยวเปรี้ยวสดชื่นเลยเหรอ
น้ำมิ้นปั่นกับโหระพาและปักมาด้วยต้นมิ้นทานแล้วสดชื่น
แล้ว หน้าตาเขียวใช่
มีใครจะมาอธิบายอะไรไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
อันนี้ไงสวัสดีครับ
พี่ไม่ไม่เกี่ยวว่าเราก็จะกินพี่เป็นพี่เป็นใคร
ผมอยากมาแนะนำอาหารนิดนึง
พี่เป็นใครครับ
พี่เป็นใคร
ผมผมทองมาครับ
ชื่อชื่อคล้ายๆที่เจ้าของที่นี่เลย
เฮ้ยผมเดี๋ยวก่อน
ใช่ครับ
พี่พี่เป็นเจ้าของที่นี่อ่ะโอ้
ผม
ใช่ครับ
โหสวัสดีครับสวัสดีสวยๆอีกครั้งครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกือบสิบปีที่แล้วห้าหกเจ็ดแปดปีดังมากนะเรื่องออกแบบจะจัดบ้านแต่งสวนปลูกบ้านสร้างบ้านนี่นะตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่ถูกไหมเนี่ย
ครับ อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมฮะอยู่เรานี่เราอยู่เชียงใหม่นะครับเราอยู่ที่อำเภอแม่ริม
ใช่ครับแม่ริม
แล้วเรามาเรามาทำร้านสวยๆแบบนี้ทำมานานเลยครับร้านนี้ครับพี่ทองมาครับ
เอ่อเดิมทีคือผมมาอยู่เชียงใหม่ก็เพราะว่ามีงานครับ
ครับ
ทำงานคือมาสร้างบ้านสร้างสวน
ครับ
เรียกว่า home stylist ก็ได้ครับก็คือจัดการทุกอย่างในในใน
ครับ
นั่นไง
อ่าเป็นช่างปั้นด้วยใช่ไหมผมเห็น
ในในที่อยู่อาศัย ใช่ครับ
เขาบอก
งานปั้น
ผมผม
แล้วไง
พี่เต็มไปหมดเลย
ผมผมผมจบทางด้าน เรียนศิลปะมา
อ๋อ
ก็คือจบวาดรูปจบปั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเปิดคาเฟ่หรือก็ร้านอาหารขึ้นมาจริง
ครับ ครับครับ
ๆ เป็นคอนเซปต์ของผมเลยนะฮะ
โอ
หมายถึงว่าผมต้องการอยากให้ประสบการณ์ใหม่กับผู้มาทานปกติคาเฟ่เขาก็จะไม่ได้มีกลิ่นไอที่เป็นสตูดิโอแบบนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ทั้งสองอย่างมาผสมผสานกัน
้ อ่าฮะ ก็จะเป็นคาเฟ่คาเฟ่อะไรแบบอย่างนั้น
ครับ
คือมาทานอาหารกับมาทานกาแฟครับ
แล้วมันต้องกลมกลืนและลงตัวกันได้ด้วยอืม
ใช่ใช่ใช่ครับซึ่งต่างจากความเป็นร้านอาหารอื่น ๆ หรือว่าเป็นคาเฟ่อื่น
ครับ
ๆ ก็คือเมนูแต่ละเมนูนี่จะสังเกตว่าจะเป็นเมนูที่จริง
ครับ
ๆ แล้วเราเคยเห็นแล้ว อันนี้คือตำข้าวโพดหมูค้องครับ
หมูค้อง
นี่
ครับ
อ่
ไงมาเอามา
ก็
า
คล้องเลย
ทานกับข้าวเหนียวเคี่ยวงูครับ
คล้องกัน ครับ
ไล่มานี่ดีกว่า
นี่อะไรเอ่ย
เมนูถัดไปนี้อันนี้คือแกงสับปะรดกุ้งสดครับ
โอ้ผมชอบสับปะรด
ก็คือจริง ๆแล้วไอ้ตัวนี้เราก็มีความปราณีตอยู่ในเรื่องเฉพาะที่ของเราเราสั่งกะทิจากทับสแกครับพริกแกงนี้เราทำเอง
ครับ ครับ
อันนี้ต้องข้าวคลุกกะปิอะผมเดา
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นข้าวผัดปลาเค็มกุ้งสดครับ
ไม่ใช่ผมผิดอีกแล้ว
ผัดปลาเค็ม
ข้าวผัดปลาเค็ม
ใช่ครับข้าวผัดปลาเค็มก็คือจริง ๆ แล้วเมนูนี้เป็นเมนูขายดีมากๆของร้านเรา
ก็ผัดผัดได้ดีนะ
ครับ
ส่วนมากเราจะเป็นข้าวขาวๆมาเลยอ่ะ
นี่แล้วก็ทานคู่กับไก่งวงนี่ใช่ไหมฮะ
ง่วงตอนไหนเล่า
ไม่ใช่ครับเป็นปีกไก่
อ้าวเหรอพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ทอดน้ำปลาอ๋อ
ปีกไก่ทอดน้ำปลาครับผม ครับผม ครับผม
พี่ไก่ทอดน้ำปลาครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเมนูขายดีอีกเมนูหนึ่ง
โอ
ปีกไก่ทอดน้ำปลานี่กินเล่นเลยสิเด็กชอบเลย
้
ใช่ครับ
เลยนะ
ครับทานกับข้าว
ใช่ครับทานได้ทุกทุกทุกวัยเลยครับ
ครับ
ชาวต่างชาติชอบมากนะ
พี่ไก่
ปีกไก่แล้วทอดน้ำปลานี่ไม่มีนะต้องประเทศไทยเนาะ
มีความ
พี่ทองมาทานหมดทุกอย่างอย่างในพวกนี้ต้องเทสหมดแล้วนี่นะ
ทานทานทุกอย่างครับ test ทุกอย่างครับครับผม
เออเพราะเราเป็นศิลปินต้องเทสก่อน
ครับจริง ๆเราทำอาหารนี่ก็คือเหมือนกับเราอยากทานเอง และตัวเราทานรสชาติแบบนี้ด้วย
อื
ก็คือขาย taste ของตัวเองว่างั้น
มอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวเองมี taste แบบนี้ก็พยายามจะอันนี้เราเอา taste ของตัวเองไปเผยแพร่ทุก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่แหละศิลปินที่แท้จริง
คนทานกัน ครับ
ลองผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าอยู่ในนี้นานแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ที่ทองมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าข้าวเหนียวเวลาที่คุณนึ่งแล้วเนี่ยสีสันเป็นยังไงมันจะเป็นข้าวเหนียวออกมาดำหรือเป็นสีเขียวหรือเป็นอะไรหู
เคี่ยวง
รือว่าขอมะม่วงมาใส่เลยได้ไหมเนี่ยดูสิเขี้ยวงูต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่ ฮัลโหล
อร่อยฮัลโหลอร่อย
ผมอยู่นี่ฮัลโหล
ฮัลโหลอร่อย
<laughs> จิ้มอะไรเข้าไปอ่ะผมหันมาแววเดียวเนี่ยนะ
อร่อยดีงั้นเดี๋ยวเราจะชิมกัน
ผมต้องไปลอง นี่ไงจะจะชิมนี่ก่อนไง
นะครับ จะชิมกันนั้นก็ขอบคุณพี่ทองมา
ไม่ผมจะชิมนี่ก่อนดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วไงอ่ะ
อ๋องั้นพี่ทองมาไปรับแขกไป
ทาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาน
ขอบคุณครับพี่ทองมาครับ
เพราะว่าพี่ทองมาอยู่แล้วผมทานไม่ค่อยลงอ่ะพี่นะ
ให้ให้ ทานให้อร่อยครับผมครับผมขอบ
ขอบคุณ
พี่ทอง
ขอบคุณ
มากนะครับ
พี่พี่ทอง
ครับขอบคุณเช่น
ขอบคุณครับ
มาขอบคุณมาก
กันครับขอบคุณครับผม
ครับ
เออโอ้โหเรียบร้อยมาก
โห
ไล่เจ้าของร้านเฉยเลย
เอาเผื่อเผื่อเราเผื่อไม่อร่อยเราจะได้คุยกันคุณผู้ชมให้รู้เลยว่าอะไรอร่อยอะไรไม่อร่อยไง
ไล่เจ้าของบ้านเฉย ไม่ เพราะว่า
แต่จานแรกผ่านนะพอได้นะ
ใช่เหรอ
รสชาติคือหอมหอมมะนาว
เนี่ยดูเนี่ย ข้าวโพดเขาเขาไม่ได้เกเรเลยนะเนี่ยเขาหั่นมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม ครับ
สมอย่างที่พี่ต้องมาเพราะว่า
ครับ
ใครมาต้องสั่งนี่เลยนะปีกไก่ทอดน้ำปลา
นี่เหรอครับ
ใช่แล้วมันกินกับส้มตำเข้าแล้วก็กินกับหมูค้องเนี่ย มันจบเลยนะ
อืม
มันจบณจุดเดียวเลยอร่อยไหม
อืม
มันมีหวานหวานของน้ำปลาเยิ้มๆของน้ำปลา
ใช่ใช่มีเค็มเค็มเค็มหวานหวาน
อืม ผมบอกขายดีรสชาติพอดีไม่ได้แบบกระผัดปลาเค็มแล้วก็เค็มแล้วข้าวก็แข็งเกินไปนี่ขนาดวางไว้นานแล้วนะ
อืม ใช้ปลาเค็มดีแต่ว่า รสปลาเค็มที่ใส่ข้าวผัดปลาเค็มที่ใส่เจ้ากุนเชียงอ่ะผมก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ทานทานไปเค็มๆเอ้ามาหวานปนออกมาประมาณนี้
คุณเชียงเอากุนเชียงใช่ไหม
คงจะต้องเอา คงจะต้อง mix ก็มะนงมะนาวอะไรเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยอืม
สำหรับผมผ่านนะนี่ผ่านนะสามอย่างนี้ผ่านแล้วเหลือแต่คุณแกงสับปะรดนี่ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแปลกนะครับท่านผู้ชมครับแปลกมากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบนำผลไม้มาทำกับข้าวหรือขนม
ผมเนี่ยโตมากับแกงสับปะรดเลยคุณผู้ชม
ชอบเลย
<laughs> ชอบมาก
มีหวานมีเปรี้ยวอะไรของของเอ่อสับปะรดหน่อยผมชิมทุกอย่างทั้งสามอย่างนี้แล้วผมไม่ทราบนะรสชาติของท่านผู้ใดหรือว่ารสชาติพี่เอ๋เป็นยังไงแต่ว่าผมผ่านเขาเลยนะสำหรับตัวนี้มันเป็นความไม่ชอบส่วนบุคคลงั้นอย่ามา
ครับ
ถือสาผมถ้าตำรับไทยเนี่ย
ถ้ามา สำหรับไทยเนี่ย
รวมกันแบบนี้ก็ได้
ครับ
ไม่ต้องกินแบบฝรั่งนี่เราก็แบ่งกันได้
ครับครับมาเนี่ยลองดูครับว่าชอบอะไรแบบไหนถ้าชอบแบบข้าวผัดง่ายๆนะครับที่มีใส่กุนเชียงกับหวานนิดนึง แล้วก็มีปลาเค็มที่เขาบอกว่าปู่อุตส่าห์เอามาจากบางแสนเจ้าประจำที่ทานประจำตระกูลก็จานนี้เลยนะครับ
อืม
ชอบอาหารภาคกลางแบบผมชอบความขลุกขลิกอันนี้ผมมาผมจะสั่งอีกอันนี้ชอบมีความหอมโหระพามีความมันของกะทิ
ใช่
กุ้งที่สุกพอดีอย่างที่คุณนิรุตบอกนะเครื่องแกงใช้ได้ผมว่าต่างชาติน่าจะชอบเนื่องจากว่าการใส่สับปะรดลงไปในอาหารเนี่ย
ก็ชอบ
คนต่างชาติชอบเป็นเสน่ห์อาหารไทยเราเลยเราคนไทยถ้ามีโอกาสครับแวะมาเชียงใหม่
ทำไมอ้ำ
ยี่สิบ นาทีจากตัวเมืองครับทองมาสตูดิโอครับได้ประสบการณ์ครบเครื่องเลยทีเดียวครับอร่อยครับ
แวะมาสักครั้งจะคุ้มมากครับ
ช่วงหน้าชิมโรตีแบบฉบับไต้หวัน